สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายพรก็เข้ามาในลอนดอนแล้วเด้อค่ะ ยายพรสวีเดนพาเที่ยวลอนดอนนะคะวันนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นแท็กซี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราจะนั่งแท็กซี่ไปลงเรือนะคะ เราจะนั่งเรือ ถ้าเดินมันจะไกลพี่น้อง เราไปลงเรือแล้วก็ค่อยเดินเที่ยวเดินกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้แท็กซี่ก็นั่งได้6คนนะคะ เป็น เหมือนรถกระป๋อบ้านเราอะรถตุ๊กตุ๊กรถซาบูรุอะเข้าซอยอะ เนี่ยเหมือนเลย เหมือนนั่งหันหน้าใส่กัน6คน แต่ว่าของเขาจะเป็น รถแอร์เนาะเหมือนทรงรถเขาเหมือนทรงรถมินิอะมินิคูเปอร์อะค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถเรียกได้ตามสายทางเลยนะคะไม่ต้องโทรจองเหมือน ที่สวีเดนเขาจะต้องโทรใช่ไหม ที่นี่ไม่ต้องค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็คือจ่ายตังค์ด้วยการ์ดนะคะ เงินสดก็ได้ค่ะ จ่ายทั้งได้ทั้งเงินสดทั้งบัตรเครดิต นี่ค่ะนั่งสบายอยู่นะ กว้างอยู่นะ นี่ค่ะ เราจ่ายตังค์ติ๊ดที่นี่เขาก็มีมิเตอร์เหมือนบ้านเราค่ะ ง่ายๆสะดวกสบาย คือบรรยากาศ feel คล้ายๆกรุงเทพเลยค่ะพี่น้อง เรามาถึงแล้วเราลงรถแล้วก็มีผู้โดยสาร ท่านอื่นขึ้นเรียกต่อค่ะนั่นแท็กซี่ อันนี้ก็เป็นตึก เก่า เขามาปรับปรุงเป็นห้างสรรพสินค้า แต่ก่อนมันเป็นตึกผลิตไฟฟ้าของ ลอนดอนนี่แหละพี่น้อง เนี่ย ทางนี้จะด้านหลังตึกนะคะ ตึกกว้างมากเมื่อกี้เข้าไปดูก็ด้านใน มีแต่ร้านขายของ แพงๆพี่น้องเอ๋ย เราก็ได้แต่เดินดู ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นเรือแล้วค่ะ ไปท่าเรือกันแล้วค่ะ จะข้ามถนนนะคะ ไปท่าเรือกันค่ะ
โอ้มีเครื่องบินด้วย มีเครื่องบินด้วย แอมใกล้สนามบินเหรอเนี่ย บินผ่านลอนดอนนะคะ ตอนนี้ ด้านหลังนะคะมองนี่เป็นด้านหลังตึกพี่น้องงามบอกนะ ด้านหลังติดผู้บ่าว ติดคน โน้นรถไฟ รถไฟพี่น้องสิไปขึ้นเรือจ้ะ อันนี้เราจะไปท่าเรือนะคะย่างไปขึ้นเรือพี่น้อง จะล่องเรือ ไปล่องเรือกัน ล่องเรือหารัก
ตอนนี้เราก็เดินลงท่าเรือแล้วนะคะพี่น้องค่ะ รอเรือค่ะ เราจะต้องใช้บัตรใครบัตรมันนะคะ บัตร ATM หรือบัตรเครดิต จ่ายค่าเรือ เพราะว่าเผื่อเขาบอกว่าเผื่อมีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นเขาจะได้รู้ว่ามี คนกี่คน มีผู้โดยสารกี่คนชื่ออะไรมั่ง มันก็จะมีอยู่ในบัตรใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเครื่องให้เรา ใช้บัตรตีด ใช้บัตรสแกนนั่นแหละ ตีดแล้วก็ขึ้นเรือ เราลงสถานีไหน ลงท่าเรือไหน เราก็ตีดก่อนออก ไม่งั้นถ้าเราไม่ตีดนะ มันก็จะคิดเงินเราตามนั้นเลย คิดเงินเราเลย ระยะเวลาไปเลย ทั้งวันก็ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ เราขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ผ่านตึกเมื่อกี้ ตึกที่เราผ่านมานะคะ ตึกการไฟฟ้า ตึกผลิตไฟฟ้าค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ เป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งค่ะ เรือลำนี้เขาก็จะไป ผ่านแลนด์มาร์กต่างๆของ ลอนดอนค่ะ แม่น้ำเทมใช่ไหม แม่น้ำเทม เทมส์ <laughs> เป็นแม่น้ำที่ผ่านใจกลางลอนดอนค่ะ มันก็จะไหลลงอ่าวทะเลไปเลยพี่น้อง อันนี้มันเป็นน้ำจืดนะคะ เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเราเลย นี่ค่ะ อันนี้คงเป็นตึกสร้างใหม่นะพี่น้อง ฝั่งนี้ยายพรก็ไม่แน่ใจ เนี่ย มันก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ แลนด์มาร์คต่างๆ ที่เราจะผ่านไปเนาะ มีรัฐสภา มีบิ๊กเบน มีไลออนอาย มี ทาวเวอร์บริดจ์ อันนี้มีห้องน้ำในเรือด้วยนะคะ เรือด้านในเห็นไหม ที่นั่ง ดีเลย แต่ว่าพวกเราไม่นั่ง พวกเรานั่งท้ายเรือ เพราะว่าจะได้เก็บภาพ เนี่ย เรานั่งท้ายเรือเราก็จะเห็นทุกมุมใช่ไหมคะ ซ้ายขวาหลัง นี่ค่ะ เราสามารถถ่ายได้ นะคะ นี่เรามาถึง ตึกรัฐสภาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่เดียวกันกับหอนาฬิกาบิ๊กเบลนะคะ บิ๊กเบนค่ะ เนี่ยเขาจะติดเชื่อมกันเลยค่ะ เป็นตึกเดียวกัน แล้วก็จะมีหอนาฬิกา สวยงามมากเลยค่ะ สวยค่ะพี่น้อง ลงเรือแล้วก็ขึ้นไปถ่าย คนเดินข้างบนเยอะมากพี่น้อง เต็มเลยมองไปบนสะพาน สวยงามค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไลออนอายค่ะ ลอนดอนอาย โอ้ยเอิ้นผิด เนี่ยค่ะ อยากขึ้นเหมือนกันนะ แต่คิวยาวเหยียด ครึ่งวันไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เนี่ยเราถ่ายด้านหลังมันก็จะสวยใช่ไหมคะ นี่ สวยงามพี่น้อง สวยสวยค่าเรือก็ไม่แพงนะ เนี่ยสวยๆค่าเรือก็ประมาณคนละ แล้วแต่เราจะไปขึ้นท่าไหนมันก็คิดราคาก็แตกต่างกันไปอะค่ะ แต่พวกยายพรขึ้นจากตรงนั้น ตรงท่าเรือตรงตึกไฟฟ้ามาตรง Tower Bridge Tower Bridge มันก็จะราคาประมาณ 10 ปอนด์นะคะ แต่ว่าห้ามลืมเด็ดขาดนะ ห้ามลืมสแกนบัตรออกนะ ไม่งั้นเขาคิดเงินเรา <laughs> คิดเงินเราทั้งวันเลยแหละ นี่จ้ะ สะพานข้างบนเนี่ยคนเดินนะคะ แล้วก็มีรถวิ่งด้วย คนก็เดินชมข้างบนเนาะ ก็ถ่ายรูปสวยงาม มันจะเห็นวิวทั้งสองข้างทางอะพี่น้อง สวยๆ แต่ว่า เดินเหนื่อยเหมือนกันนะ เราก็นั่งเรือแล้วก็ค่อยเดินแล้วก็นั่งเรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าให้เดินอย่างเดียวเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อย อากาศก็เดินแล้วก็ร้อนอยู่นะ 26 องศาค่ะ นี่จ้ะสวยงามพี่น้อง งาม แต่ว่าจะหนวกหูเสียงเรือหน่อยเพราะเรานั่งด้านหลังนี่จ้ะถึงท่าเรือทาวเวอร์บริดจ์แล้วพี่น้อง ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ยายพรเรียกท่าเรือ <laughs> ทาวเวอร์บริดจ์เราก็ลงเรือแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม
เอาก็ลงเรือแล้วล่ะจ้ะ โอ้ยนู่นไงสะพานทาวบีลงสะพานแล้วลงเรือแล้วพี่น้องแล้วเราก็สิไปย่างต่อได้บัดนี้จ้ะ
ฝั่งโน้นก็จะเป็นตึกเดอะชาร์ตนะพี่น้อง เดอะชาร์ตก็จะเป็นตึกที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะ 95 ชั้นหรือเปล่ายายพรไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาต่อคิวแล้วก็ตีดบัตรออกนะคะ ไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ